ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ร้านกาแฟค่ะ ร้านไอศครีมไม่ได้ไปกินเลย ตั้งใจอยากจะไปกินไอศครีม แต่ว่าร้านไอศครีมปิด เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ เราไปนั่งดื่มกาแฟ อากาศดีผู้คนก็จะออกมานั่งรับแดด เดินรับลมชมวิวนะคะ มาถึงร้านกาแฟแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน เค้กผลไม้ที่แม่น้องชอบกินหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไรกินไอ้เค้กเจ้าหญิงแล้วกันค่ะ Princess
Har också äppelkaka.
อืม
Nej.
ไหน
Prinsesstårta.
เดี๋ยว
Ja. Kaffe eller te?
อ่า คาปูชิโน่ค่ะ
Cappuccino.
มาดื่มกาแฟกับแม่น้องกับป๊าป๊าค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแม่น้องกับป๊าป๊าเราก็ดื่มกาแฟกันเสร็จเรียบร้อย เราก็จะพาทุกคนไปเดินชมข้างบนค่ะ ที่นี่นะคะ ป้อมปราการตรงนี้เขาจะเรียกว่าแชนัน ส่วนตรงนี้ก็คือแผนผังค่ะ แผนผังไอของเมือง Helsingborg นะคะ ไอแชนันเนี่ยถ้าเรียกเป็นภาษาไอป้อมตรงนี้นะคะ ก็คล้ายๆแบบว่าเป็นป้อม ป้อมปราการค่ะ คือสมัยก่อนนะคะเขาก็จะมี ไอสงครามสู้รบต่อสู้ระหว่างไอเดนมาร์กกับสวีเดนนะคะ ส่วนไอ ส่วนรูปปั้นไอที่มีไอคนขี่ม้าตรงนั้นก็คือนักรบค่ะ ก็คือ ผู้นำนะคะซึ่งสมัยก่อนก็เหมือนบ้านเราอะค่ะ ใครที่ พาผู้คนไปรบชนะเขาก็จะปั้นรูปปั้นไว้เป็นอนุสรณ์เชิดชู ค่ะ เมืองเมือง Helsingborg นะคะ เป็นเป็นเมืองที่เป็นไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งของสวีเดนค่ะ เป็นเมืองที่อยู่ทางใต้ของประเทศสวีเดน เป็นเมืองที่สวยงามอยู่ติดกับทะเล เดี๋ยวแม่น้องจะพาขึ้นไปข้างบน แล้วก็จะส่องลงมาข้างล่างก็จะเห็นทะเล แล้วก็จะมองเห็นเมืองเฮลซิงเงอร์ของประเทศเดนมาร์กได้สวยงามมากๆเลยค่ะ ทุกคนเห็น เห็นบาร์อยู่ตรงข้างหลังแม่น้องไหมคะ เห็นผับตรงนี้ไหม เดี๋ยวแม่น้องให้ดู ตรงนี้ก็เป็นผับเป็น ร้านไอ้นั่งดื่มค่ะ แล้วก็จะเขาก็จะเปิดเพลงเต้นกันอะไรอย่างเงี้ย ส่วนข้างบน ก็จะเป็นแชนาน ส่วนนี้ก็คือ hotel นะคะ โรงแรม ถ้าใครที่อยากมาเที่ยวเมืองนี้ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่สวยงาม ส่วนเดินตรงไปก็จะเป็นถนนคนเดินค่ะ เป็นผับเป็นบาร์ เป็น restaurant นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นโรงแรม ค่ะ อยู่ตรงหัวมุมซ้ายมือเลยนะคะ ตึกตึกตรงซ้ายมือตรงนี้ค่ะ แม่น้องก็จะทำงานทำความสะอาดตอนเช้าตรงนี้ละค่ะ ดูค่ะ เดี๋ยวไงเราเดินขึ้นไปข้างบนกันค่ะ ไม่รู้ว่าแบตแม่น้องจะ <laughs> เหลือพอถ่ายคลิปไหมนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่า โทรศัพท์ดับไปก็คงต้องได้ยืมโทรศัพท์ป๊าป๊าถ่ายทำคลิปค่ะ แต่ก่อนตรงนี้ก็เป็นตึกไอ ไปรษณีย์นะคะ
Post office,
อือฮึ
old one, the mail.
สำหรับไปรษณีย์
And this building was bank before, now hotel.
ตรงนี้ก็เป็นธนาคารแต่ก่อน แต่ตอนนี้ก็เป็นโรงแรมแล้วค่ะ เวลามาเดินเล่นในเมืองที่ไร แม่น้องกับป๊าป๊าเราไม่ค่อยได้เดินขึ้นข้างบนค่ะ เพราะเหนื่อยกัน เดินแค่นี้ก็หอบแล้วนะคะ ตอนช่วงหน้าหนาวนะคะ บางทีเขาก็เปิดน้ำพุตรงนี้แล้วก็ ประดับไฟเป็นรูปหงส์รูปห่านค่ะ มาถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะ แล้วอย่างวันสำคัญหรืออะไรเงี้ยค่ะ เขาก็มีฉายภาพตามผนัง สวยงามมาก ตอนที่แม่น้องกับน้องพอใจมา ป๊าป๊าก็พามา
So
เดินชมตรงนี้ละค่ะ
Oscar, the old king,
อือฮึ
he he came here to say this is open now.
อือฮึ
fifteen hundred three.
โอ้ย เดินขึ้นบันได แม่น้องก็ไม่อยากพูดนะ เหนื่อยมากเลย พออายุมากขึ้นนะคะ เราก็จะเหนื่อยก็จะหอบเร็ว อายุมากขึ้นไม่เท่าไหร่ แถมน้ำหนักขึ้นอีก การเดินการ เคลื่อนไหวมันก็จะไม่คล่องตัวค่ะ ดูโมเมนต์คนแก่เดินจับมือกันนะคะ เป็นอะไรที่มีความสุข เห็นแล้วก็ อยากจะให้ตัวเองกับป๊าป๊า อยู่ด้วยกันจนถึงวันนั้นค่ะ ขอโทษทีนะคะ เดินไปเหนื่อยไปหอบไป ส่วนมากก็จะเป็น นักท่องเที่ยวนะคะ ที่มาจากประเทศอื่นค่ะ เขามา tourist มาเที่ยวกัน คนในเมืองก็มีบ้าง หรือว่าคนมาจากเมืองอื่นค่ะ นี่ก็อยากจะจับมือเมียนะคะ
Ska vi gå till höger eller vänster?
พอขึ้นมาข้างบน มันก็จะเป็นทางเรียบนะคะทีเนี้ย เดินตรงไปก็จะเป็น อ่า hospital ก็จะเป็นใน โรงพยาบาล แต่แม่น้องไม่เคยขึ้นไปข้างบนนะคะ ไม่เคยขึ้นเลย เดี๋ยวก็คงต้องจะหาเวลาขึ้นไปสักครั้งนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นโอ๊คค่ะ ก็จะมีใบ สีม่วง สวยตอนช่วงที่ มันเย้หน้าร้อนเข้าใกล้เข้ามาแล้ว
มีใบเป็น
ตอนนี้ ใบไม้ก็เริ่มโผล่แล้วค่ะ เป็นจูมแล้ว เดี๋ยวมาเดินกันค่ะทุกคน เหนื่อย ก็ไม่มีอะไรมากนะคะวิถีชีวิตคนไกลบ้านคนเมืองหนาว เวลาเจอแดดเจออะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากจะออกข้างนอก <laughs> ระวังชนเสานะป๊าป๊า เราก็อยากจะออกข้างนอกไง มาเดินสูดอากาศกันค่ะ นี่แต่ก่อนตรงนี้มันจะมีป้ายที่แบบว่า แต่ก่อนมันจะมีป้ายตรงนี้นะคะ เขียนบอกว่า push ก็คือให้จูบกันตรงนี้แต่ตอนนี้เขาเอาออกแล้วค่ะทุกคน
Busshållplats.
push
Mm. จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บปะปะ
จุ๊บจุ๊บ
แต่ก่อนมันจะมีอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาชมในเมืองกันค่ะ แม่น้องมองไม่เห็นนะคะ ก็คือมันแสงแดดตำตา เดี๋ยว นี่ค่ะ เห็นไหมคะทุกคน สวยไหม บ้านแม่น้องก็อยู่ฝั่งทางขวามือเนี่ยนะคะ อยู่ทางเหนือของสวีเดน ไอของเมืองเฮลซิง Helsingborg <laughs> ตรงนี้ก็คือ city ค่ะ คือในเมืองค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงไอ้ มุมนั้นกัน มันจะได้ไม่ต้องมีไอ้ อะไรมาบดบัง ทัศนียภาพนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลิฟต์ค่ะ
Mm. If you lazy.
ค่ะ ถ้าเกิดเราขี้เกียจเดินเราก็ขึ้นลิฟต์ก็ได้ เป็นไงบ้างคะทุกคน นี่แหละค่ะ คือเมืองที่แม่น้องอยู่นะคะ วิถีชีวิตสาวไทยคนไกลบ้านที่หอบลูก มาสร้างชีวิตครอบครัวใหม่อยู่ต่างแดนอยู่สวีเดนค่ะ นี่ก็คือเมืองที่แม่น้องอยู่ เหตุผลที่แม่น้องทำ YouTube หรือว่าทำช่องถ่ายคลิปให้เห็นค่ะ ก็คือแม่น้องอยากจะให้ครอบครัวทางเมืองไทยญาติพี่น้องได้เห็นการเป็นอยู่นะคะว่าเราอยู่สุขสบายไหมการเป็นอยู่เราเป็นยังไงลำบากไหมนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ได้เห็นบ้านเมืองที่เราอยู่ ได้เห็นความแตกต่างระหว่างไทยกับสวีเดน เดี๋ยวแม่น้องเอ ทำเป็นภาพกว้างนะคะ จะได้มองเห็นชัดๆ เนี่ยแหละค่ะ หน้าร้อนนะคะ เขาก็จะมีร้านค้าร้านขายไอศครีมอยู่มุมนี้ค่ะ เป็นรถทรัคเขาก็จะมาตั้งอยู่ตรงมุมนี้ เขาก็จะมีไอศครีม มีฮอทดอก ส่วนตอนนี้มันก็ยังไม่ได้เริ่มนะคะ ก็เพิ่งจะเข้าสู่สปริง ช่วงฤดูใบไม้ไอ ผลิ ใบไม้ก็เพิ่งจะโผล่ออกมาให้เห็น เพราะว่า มันเริ่มมีแสงแดด ใบไม้ก็จะ ผลิขึ้นเร็วหน่อย ที่ทำงานแม่น้องนะคะ ก็ตึก หัวมุมตรงซ้ายมือเนี่ยค่ะ ตรงตึกแรกเลยนะคะ อยู่ติดกับรูปปั้นแม่น้องก็ทำอยู่ตึกนี้ ตอนตอนเช้ามืดอะค่ะ แล้วก็เดินไปเดินไปนะคะ เดินไปสักประมาณสามนาทีก็จะเป็นอีกที่ใหม่ เป็นที่ที่สองที่แม่น้องทำ และบางครั้งค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนที่ทำงานอยู่ตึกนี้ ตึกที่มันเป็นรูปสามเหลี่ยมไอ้เนี่ยค่ะ ตึกตรงเนี้ยค่ะ ถ้าเพื่อนเขาหยุดหรือว่าเขาลางานแม่น้องก็ได้ไปทำเสริมแทนเขานะคะ ก็คือชั่วโมงที่ได้ก็จะเป็นชั่วโมงที่เอ็กตร้าค่ะ เราก็จะได้ละ ได้ค่าแรงเพิ่มไปอีกอะไรเงี้ย นี่แหละค่ะ ส่วนตึกไอ้ Rådhuset นะคะ ตรงเนี้ย ตรงที่ยอดแหลมๆตรงเนี้ยค่ะ ก็คือไฮไลท์ของเมือง Helsingborg เลยค่ะ ก็เป็นตึกสำนักงานออฟฟิศ แล้วก็ข้างในเขาก็จะมีที่แบบว่า มี ถ้าบ้านเราเรียกอะไรอะคะ ที่ประชุมห้องประชุมสำหรับไอ ไอ ไอ commune ที่ที่ประชุมสำหรับไอคนที่ทำงานเกี่ยวกับ เมืองเมืองนี้ค่ะ เขาก็จะมามาประชุมกันมาโหวตกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีที่สำหรับที่แบบว่า เวลาใครที่แต่งงาน ถ้าเขาไม่เข้าโบสถ์นะคะ เขาก็มา ทำกันตรงนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะมีเซ็น ถ้าบ้านเราก็เรียกที่จดทะเบียนสมรสล่ะคะ แม่น้องไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะคะ ถ้าวิชาเอ่อถ้าวิชาการนี่แบบ หาสาระไม่ค่อยได้ละค่ะกับแม่น้อง ถ้าพูดปลำปลาไปเรื่อยก็พอได้นะคะ ได้ดีเลยแหละ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไงเราเดินเรื่อยๆค่ะทุกคน เดี๋ยวมามุมนี้ดีกว่าค่ะป๊าป๊า
Nej, vi går tillbaks.
ยอ เดี๋ยวไงเราก็จะเดินลงไปข้างล่างค่ะ เพราะว่าแม่น้องกับป๊าป๊าเราก็จะไปช้อปปิ้งกันที่ร้าน อาหรับช็อปแล้วก็ร้านเอเชียนะคะ ก่อนที่ป๊าป๊าจะเดินทางไปทำงานพรุ่งนี้ ต้องตุนเสบียงอาหารไว้ให้เมียค่ะ ถามว่าป๊าป๊าไม่อยู่แม่น้องช้อปปิ้งได้ไหมช้อปปิ้งแม่น้องได้เปลี่ยนไอ้โทรศัพท์ใหม่ค่ะ
ได้ค่ะแต่ว่า
พอดีว่าโทรศัพท์ที่ทำคลิปรอบแรกแบตหมด <laughs> ดีนะคะ เอามาสองเครื่อง ตอนแรกว่าจะยืมโทรศัพท์ป๊าป๊า เอ้าฉันนึกได้ฉันเอาโทรศัพท์เครื่องเก่ามาด้วย <laughs> โทรศัพท์เครื่องใหม่ก็ไม่ดีค่ะ เพราะว่าแม่น้องต้องมาเรียนรู้อะไรใหม่ นี่แหละค่ะ เรื่องไอทีเรื่องเทคโนโลยีนะคะ แม่น้องไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ค่ะ เป็นคนขี้เกียจเรียนรู้ <laughs> ถ้าใช้อันไหนแล้วก็อยากจะใช้แต่อันนั้นค่ะ ไม่อยากเปลี่ยนใหม่ วันนี้ก็พาชมเมือง Helsingborg ตอนนี้เราก็จะเดินลงข้างล่าง สำหรับคลิปนี้แม่น้องก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกการรับชมคลิป ทุกการกดติดตามกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์และเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ เดี๋ยวไงไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Hej då.